สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะเมื่อนี้นะคะ อากาศร้อนร้อนนะคะ กับน้องนุ่นนะคะพากันย่างมาหดน้ำต้นไม้นะคะ นุ่นสวัสดี ฮ้อนไร พากันฮ้อนนะคะนั่งเซามีแห้งนะคะ พูดอ่ะฮ้อนแห้งสิเด้เป็นดอกไม้ ลูกพึ่งนะ นิสัยเพิ่งมาหันตัวหัน อากาศร้อนนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้พาไปเมือง ไม่ได้มาโดดแล้วนะคะไม่ค่อยว่างเนาะ ต้นบักทั่วนะคะ อเล็กน้อยว่านในเมืองนะขึ้นว่าสันมานี่โอ้ยต้นบักอื้อคุณแม่ตัวไหนนู่น คิดว่าถ้าปลูกบักอื้อพร้อมได้เหมือนนะ บักทั่วนะคะอเล็กว่านบักทั่ว กำลังออกดอกนะคะบักทั่วนี่ก็ต้นหอม ต้นหอมนะคะหอมใหญ่หอมน้อย หอมแขกก็มีนะคะ อันนี้มันฝรั่ง <coughs> นี่กับพุ่มบักทั่ว <coughs> Excuse me โอ้บักทั่วเป็นหมากแล้วตอนนี้นู่น ทั่วเริ่มเป็นหมากแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นไม่ได้ฉีดยานะปะปูบ่ฉีดยานะคะ เห็นมานี่ เห็นมา เก็บได้แล้วนะคะ หนึ่งลูก สอง บักทั่ว อันปีนี้ด้วยนี่ ทั่วปีนี้เขาก็ได้เก็บนะคะ ครั้งแรกของปีนี้ นี่เห็นไหม ปานซะด้วยนี่ มันอันนั้น กระต่ายกินนะคะ กระต่ายกินมัน ทั้งกระต่ายทั้ง พวกอ่ะตัวเอียงอ่ะ พวกเอียงตัวเอียงนุ่นตัวใหญ่เห็นไหมเก้งบ่ เก้งบ่มากินมันน่ะ พวกกระแตกระต่ายพวกนี้แหละ บ่มันเป็นแมงอันนั้นแมงอันนั้น มันบ่มากินต้นบักทั่วหรอกมั้งมันใหญ่แล้ว นะคะ หน่วยบ่งามปานใด เพราะว่า ปีนี้มันนั่น ไม่รู้กัน ปลูกรอบสองนี่รอบแรกตายเบิด กระต่ายกินเบิดนะคะ พวกหนูยังเสร็จมากัดกินงอมันนะคะ กัดกินโคนต้นมัน มันก็เลยมับนะคะ โอ้ยนอนเนี่ยบักไงนึงพุ่นนะ พุ่นนะ มันมางามรอบแรกนี่ จักหน่อยผุนแล้วมันค่อยสิงาม คิดว่าเอาผุนละหน่อยหนึง เก็บไปนะคะมันสิแก่ถึงสิ มันก็บ่ได้งามหรอก ต้องรออีกสักพัก เด้ บักทั่วบักทั่วนะคะ เอาไปตำใส่บักกอกเนาะใส่ปลาร้านัวๆก็จะแซ่บนะคะ ข้างล่างนี่ก็สิเป็นหมากราสราสเบอร์รี่นะคะ มันไม่ได้สุกมันหกก็เป็นหน่วย เพื่อนๆจ๋า หมากราสเบอร์รี่นะราสเบอร์รี่ มันสุกแล้วก็มีบันไดนี่ มันหลีอยู่นี่มา นี่นะคะ ราสเบอร์รี่นะคะ ย่ายดูหลายแม่ย่าน่ะย่ายต้นมันน่ะ ถ้าไว้บางก้อนสิดกหลายสินี่ นี่เห็นปะ ย้อนแสง นี่นะคะ ให้กินในมึง อืม อันนี้ต้นมะอื้อนะคะ ต้นมะอื้อ นี่ หมักบวบ หมากไงเลย หมากไงมากเลย เวลาเก็บเอิ่มวิธีเก็บนะคะ หมุนนะคะ หมุนเพราะฉะนั้นมันจะหักค่ะ น้อยน้อยนี่เก่าเลย หมุน หมุนหมุนหมุน นี่ มีอีกปะ มีอีกอยู่นะคะมื้ออื่นค่อยมาเอามันนี่ อันน้อยนี่เส้นน่ะ มันว่ามันสิหนักปะนะ เห็นบ่นี่ เอาไปต้มกับป่นกับแจ่วกับแซ่บนะ นึ่งใส่ปลาหรือว่าไปผัด อันนี้หมากอันนั้นตัวนั้นมันสิว่าหมากยังเฮ้ยหมากน้ำเต้านะ อันนี้กะหมากอื้อแม่บ่วะนี่ หมากอื้อแม่แล้วนั่นนี่โอ้แม่น หมากอื้อแม่ยา มันแดดทั้งบ่ได้มาโดนมือ น้องนนท์หดผักให้ย่านะคะ มันแดดฮ้อน กระเป๋ายังบ่หัน เป๋าเป๋าโทรศัพท์บ่ หดบักทั่วพุ่มพี่นั่นคือนั่นกับพุ่มนั่นกับบักอื้อทันแล้ว ซึ่งมันจะตาย อันนี้ดอกทานตะวันนะคะ ทานตะวันปุยฝ้ายนะคะ มันยังบ่บานเนาะ ถ้ามันบานเรางามสิเด้นี่ ต้นละนิดละหน่อย สองมือหดเทียนึงยังดีอยู่ ดีก็บ่หดเลย มันจะเหี่ยวตายเนาะ บรรดามึงแสงแดด มื้อเช้านี่หนาวหนาเด้อค่ำมาและแดดเสย ให้มึงข้างหลังโดนเอียงนี่ อันนี้กับบักอื้อคือกันเด้อนี่ ต้นบักอื้อคือกัน อันนี้ต้นคริสต์มาส คมสะดิเนี่ย ปักมือฮะ
เปิดไฟมาหน่อย
รถไฟมาแล้วดิ แม่ย่าปลูกดอกอัน บ้านเขาเอิ้นดอกขี้ไก่โป้ป่ะดอกดาวเรืองน่ะแม่มันสิกินแห้งเนาะ แล้วปลูกไล่แมลงนะไล่พวกสัตว์แมลงที่เอ็นมันสิเข้าไปกินผักกันวะ
มดแดง
มดแดงนี่ใส่
นะไม่ใช่ไปเบิ่ง
ไม่ฮอดมดแดงบ่อังกฤษนะ
มดแดงตัวนี้นะ
มดคันไฟวะมื้อแดดใหม่ยังรถใหม่ดำหมดแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ พวกเขาก็ได้บักทั่วพุ่มนะคะแล้วก็ได้บักอ่ำบักบวบเนาะเมื่อ เพราะว่าทุกอย่างมันก็เมื่อนี้ปีนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยหญิงนุชบ่ได้ปลูกอีหยังนะคะ นี่แต่มาเมืองมาเล่นมาหดน้ำมาซื้อ ยากช่วงนี้เฮ็ดงานซอยเพิ่นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมและ ให้กำลังใจแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนุ่น